สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นก็กราบอนุโมทนาบุญกับแม่ครัวทุกทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาสั่งสมบุญให้กับตัวเอง และอุทิศบุญกุศลให้กับหมู่ญาติ ที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็คู่เวรคู่กรรมที่ เราเคยทำเอาไว้ หลายภพหลายชาติ ในชาติปัจจุบันนี้ก็ตาม ขอให้ ทุกคนทุกท่าน ที่ ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน จะระลึกได้ก็ดีไม่ระลึกได้ก็ดี ขอให้ได้ มีส่วนแห่ง บุญที่ข้าพเจ้าตั้งใจทำในวันนี้ด้วย เถิด สาธุ สาธุค่ะ ค่ะ ก็อนุโมทนาบุญกับแม่ครัวแล้ว อุทิศบุญกุศลให้กับหมู่ญาติและคู่เวรคู่กรรมของเราแล้ว มาดามก็ขอ เอาบุญทุกๆบุญในเช้าวันนี้มาฝาก ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่าน ได้มีส่วนแห่งบุญนี้ด้วยค่ะ ก็เป็นบุญถวายภัตตาหารเช้า แล้วก็ถวายภัตตาหารเพลนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านได้มีส่วนแห่งบุญนี้ด้วยค่ะ สั่งสมบุญวันละนิดจิตแจ่มใส วันนี้แม่ครัวก็ ถวายราดหน้าราดหน้าหมู แล้วก็ราดหน้าทะเลนะคะ แล้วก็มีเจ้าภาพอีกชุดหนึ่ง ก็ถวายขนมปัง ก็มีขนมปังขอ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 งเดนมาร์กนะคะ เป็นขนมปังที่ขึ้นชื่อ แล้วก็ทำสดๆทำสดๆร้อนๆออกจากเตาเลยค่ะ ก็ ก็จะมีเจ้าภาพรับบุญ ซื้อมาถวายพระคุณเจ้า แล้วก็ให้ กับสาธุชนด้วยค่ะ พระก็ได้ฉัน คนก็ได้กิน อิ่มอร่อยกันทั่วหน้าค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็อนุโมทนาบุญกับ พี่ พี่วิ ที่เป็นเจ้าภาพ ถวายผลไม้รวมนะคะ ผลถวายผลไม้รวม อนุโมทนาบุญกับพี่เขาด้วยค่ะ ก็วันนี้พี่ติ๋มแกก็ รับบุญ เป็นเจ้าภาพ ราดหน้าหมูเลี้ยงสาธุชน แล้วก็มีราดหน้าหมู แล้วก็ราดหน้าทะเลค่ะ ก็อนุโมทนาบุญกับพี่ติ๋มด้วยนะคะ วันนี้พี่ติ๋มก็เป็นเจ้าภาพ ถวายราดหน้า แล้วก็ เลี้ยงสาธุชน อิ่มกันทั้งวัดเลยค่ะเพื่อนๆ ราดหน้าก็หม้อจัมโบ้จัมโบ้เลยค่ะ ก็จะมี พี่วิ เจ้าภาพผลไม้นะคะ แล้วก็ พี่มนิด เป็นเจ้าภาพทั่วไปค่ะ เจ้าภาพทุก อาหารทุกอย่างค่ะ แล้วก็ราดหน้าก็ของพี่ติ๋มอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนทุกท่านได้มีส่วนแห่งบุญนี้ด้วยนะคะ ชีวิตคนไทยในต่างแดน กว่าจะได้ทำบุญนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับพี่สอนด้วยนะคะ พี่สอนก็ถวาย ทางทางเดนมาร์กก็เรียก skinke ก็จะเป็นพวกหมูแฮม แล้วก็พวกชีสนะคะ พวกชีส พวกขนมปังนี่ค่ะ ก็มี ก็มีเจ้าภาพก็มี ก็จะมีพี่สอน แล้วก็คุณรัฐ แล้วก็น้องบีนะคะ ที่เป็นเจ้าภาพ ถวายขนมปัง ขนมปังที่เดนมาร์กนี่ขึ้นชื่อแล้วก็อร่อยมากนะคะเพื่อนๆ อนุโมทนาบุญกับแม่ครัวทุกทุกท่านด้วยนะคะ ค่าบุญเกิดขึ้น ทั้งสามนัยยะค่ะ ก็ก่อนทำ ขณะทำ แล้วก็หลังจากทำ นี่บุญจะเกิด ขึ้นกับเราค่ะ นั่นแหละ นี่ก็พี่สอนก็กำลังจัดเตรียม ขนมปังใส่จานเพื่อที่จะนำไปถวายพระนะคะเพื่อนๆ เจ้าภาพขนมปังก็มีคุณรัฐแล้วก็น้องบีนะคะ ก็รู้สึกว่าจะเป็น ทุกเช้าเลยค่ะ ที่คุณรัฐกับน้องบีเขาจะ รับบุญเนาะ รับบุญเนาะค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ ให้ภัตตาหารนี่ก็ขึ้นชื่อว่าให้ให้ความแข็งแรงนะคะ ให้ความแข็งแรงแล้วก็อายุขัยยืนยาว โรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียนค่ะ ทำที่ท่านได้ที่เราค่ะเพื่อนๆ คนไทยในต่างแดนกว่าจะได้ทำบุญทีกว่าจะได้เข้าวัดทีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพื่อนๆ บางคนสามี ไม่ยอมขับรถให้ ไม่อนุญาตให้ไปก็ไม่ได้ไปค่ะ บางคนอยากจะไป แต่ว่าปัจจัยไม่มีหลายๆอย่าง หลายๆอย่างก็ก็ไม่ได้ไปค่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ใครที่ได้มา วัดถวายภัตตาหารสั่งสมบุญในต่างแดนนี้ก็ถือว่า เป็นบุญ เป็น เป็นบุญจริงๆค่ะ พี่น้อง เป็นบุญจริงๆ บุญล้วนๆค่ะ เพราะว่าการที่เราจะได้มาวัดถวายภัตตาหารแต่ละครั้งนี้ยากมากค่ะ ยากจริงๆค่ะ วัดก็ไม่ใช่อยู่ใกล้ๆนะคะ วัดนี้จะอยู่ไกลมากค่ะ อยู่ไกลจริงๆค่ะ พี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ การทำบุญ การทำบุญนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย มันยากมาก เพราะฉะนั้นเราก็ ไม่ให้ ไม่ได้ทำ ไม่ทำให้บุญหกบุญหล่นนะคะ บุญหกบุญหล่นนี่ก็คือเราทำแล้วใจเราก็ใสๆ เราก็จะมีความปลื้มปิติ แล้วก็มีความสุข ในบุญที่เราทำค่ะ <coughs> แต่ถ้าทำไป หงุดหงิดไป นั่นคือบุญหกหมดเลยค่ะ ถ้าทำแล้วบุญหกบุญหล่นก็ ก็ขาดทุนค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้บุญ นี่ก็เป็นราดหน้าของพี่ติ๋มนะคะ ราดหน้าทะเลค่ะ หน้าตานี้ไม่ใช่หน้าตาดีอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ อร่อยด้วยค่ะ เคยไหมเพื่อนๆ สิ่งไหนที่เราทำได้ยากเนี่ย พอเราทำได้นี่เราจะปลื้ม เราจะมีความสุข มาดามนี่เป็นนะคะ โอ้โห คอยนับวัน ว่าจะได้ไปวัดเนี่ย วันไหนที่นัดกับเพื่อนว่าจะไปวัดกันเนี่ย กว่าจะถึงวันนัดเพื่อนๆเชื่อไหม มาดามนอนไม่หลับ นอนไม่หลับค่ะ ดีใจ ดีใจที่จะได้ไปวัด ที่วัดเนาะ ไม่ว่าจะ ผู้คน ได้พูดภาษาไทย ได้พูดภาษาไทย ได้ยินภาษาไทย แล้วก็ได้กินอาหารไทย กินขนมไทย เราอยู่ต่างประเทศ อะไรที่มันเป็นไทยๆเนี่ย เราจะมีความสุขมาก คนที่อยู่เมืองไทยอาจจะไม่เข้าใจ แต่คนที่อยู่เมืองนอกเนี่ย พี่น้องเชื่อเปล่า พี่น้องเชื่อไหม แค่หนังสือเนี่ย แค่หนังสือหรือกระดาษมีตัวภาษาไทยเนี่ย เราเห็นเรายังปลื้มอ่ะ เฮ้ย ภาษาไทย เฮ้ย นังตัวหนังสือไทยอย่างเงี้ย คือมัน มันเป็นอะไรที่แบบ มันดีต่อใจนะคะเพื่อนๆ มันดีต่อใจ มันเป็นอะไรที่ปีติมาก มันปลื้มมากเลยนะคะ คือหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจ แต่ว่ามาดามเป็นค่ะ มาดามเป็น ปีแรกนะที่มาดามเข้า เข้ามาอยู่เดนมาร์กเนี่ย เห็นหนังสือภาษาไทย เล่มหนึ่ง โอ้โห มาดามอ่านทุกตัวอักษรเลยค่ะเพื่อนๆ อ่านแล้วอ่านอีก อ่านแล้วอ่านอีก อ่าน อ่านจนขึ้น ไม่ใช่ขึ้นใจนะคะเพื่อนๆ ขึ้นสมองเลยค่ะ ขึ้นสมองเลยนะคะเพื่อนๆ มัน มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้ เราดีใจอ่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ได้อยู่เมืองไทยน่ะ จงภูมิใจเถิดค่ะ จงภูมิใจแล้วก็จงดีใจเถอะค่ะ ว่า คุณน่ะ โชคดีแล้วก็มีบุญเยอะมาก ถ้าได้มาอยู่ต่างประเทศเนี่ย คุณจะเข้าใจ คุณจะเข้าใจคนไทยหลายๆคน ยิ่ง ยิ่งช่วงหน้าหนาวเนาะ มันมีแต่ความมืด มันไม่มีความสว่าง อากาศมืดใจเราก็มืดนะคะเพื่อนๆ อากาศเศร้าใจเราก็เศร้าค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราได้มาวัด เราเห็นตัวหนังสือไทย เราเห็นพระไทย เราเห็นคนไทย ได้กินขนมไทย ได้กินอาหารไทย มันมีความสุขค่ะเพื่อนๆ มันมีความสุข สุขจริงๆค่ะ มันมีความสุข สุขแบบไหน สุขยังไง เราไม่สามารถที่จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ค่ะ มันจะ มันอยู่ข้างในลึกๆค่ะเพื่อนๆ มันอยู่ข้างในลึกๆค่ะ ค่ะ คลิปนี้มาดามก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้จ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้มาดามก็ขอไปถวายภัตตาหารอันเช้าซะก่อนจ้ะ เอาบุญมาฝากสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ ขอให้ได้บุญเท่าๆกันจ้ะ เอาล่ะ ที่เว้าออกมาที่กันออกมาด้วยความปลื้มเนาะจ้ะเนาะ ปลื้มใจหลายค่ะ ปลื้มค่ะ เอาบุญปลื้มๆ เอาบุญถวายภัตตาหารเช้ามาฝากสู่ผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ